สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าไม่สบายนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้แนวทางไว้ในหน้าช่องเลย แต่ว่าเมื่อวานก่อนนะครับที่ผมให้ไป สอง คู่นะครับที่กาลาตาสลายนะครับแล้วก็ต่ำเลอันโอเบโดพบกับทางด้านของอาราเบสนะครับก็เข้าไปเต็มๆทั้งสองคู่เลย ใครที่ตามผมในวันนั้นนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สดชื่นกันไปเต็มๆเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้เด็ดๆแบบนี้นะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับก็ง่ายๆเลย ทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอสำหรับแนวทางหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับก็คัดมาให้ถึงสองคู่เช่นเคยครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับมองไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยครับเชลซีนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซสำหรับคู่นี้แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้มองไปทางด้านของเชลซีได้เลยครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีข่าวเสียเสียหายหายออกมานะครับหรือฟอร์มที่ย่ำแย่ในตอนนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับเสียงกองเชียร์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะผลักดันให้เชลซีเนี่ยมีแรงที่จะเก็บชัยชนะนัดนี้ไปได้บวกกับทางด้านของคริสตัลพาเลซเองเนี่ยฟอร์มเนี่ยมันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนักผมก็เลยมองว่าวันนี้เชลซีได้เปรียบในการเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเอาชนะและเก็บสามแต้มจากคริสตัลพาเลซไปได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่เชลซีได้เลยครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยครับก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมครับสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลสำหรับคู่นี้แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้มองไปที่อาร์เซนอลดีกว่าครับถึงแม้ว่ากองหน้าของทั้งคู่เนี่ยมันจะมีฟอร์มที่โดดเด่นด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแผงกองกลางและกองหลังเนี่ยผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังดูเหนือกว่าทางด้านของสเปอร์อย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าใครได้ตามดูอาสเปอร์ในหลายๆนัดนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่ายังมีจังหวะพลาดให้เห็นกันอยู่นะครับในแผงกองกลางและกองรับนะผมจึงคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะบุกมาเอาชนะไปได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะรับบทเป็นผู้มาเยือนก็จริงแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้ครับมองไปที่อาร์เซนอลครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องสองคู่ที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับมองไปที่เชลซีครับส่วนตัวที่สองนะครับมองไปที่อาร์เซนอลได้เลยครับรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องสองคู่ที่ให้ไปในวันนี้ส่วนใครนะครับที่อยากได้เด็ดๆมากกว่านี้นะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับยินดีต้อนรับเสมอก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ